เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้า CarMax พระรามเก้าแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วครับ เราจะไปคุยกับคุณชลิตสิทธิเดชชาญชัย กรรมการผู้จัดการบริหารบริษัท CarMax พระรามเก้าจำกัด เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับคุณชลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วิธีการดูแลรักษารถโดยเฉพาะรถซุปเปอร์คาร์กันนิดนึงครับว่าหลังจากวิกฤตน้ำท่วมเนี่ยควรจะมีวิธีรักษารถยังไงครับ
ในกรณีรถที่ที่ถูกน้ำท่วมนะครับไม่สามารถนำรถออกจากนอกพื้นที่เนี่ยเราก็ขอแนะนำให้ถอดขั้วแบตเตอรี่ออก
แบตเตอรี่ก่อน
เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับระบบไฟฟ้านะครับจึงอยากจะขอให้หลีกเลี่ยงการการขับรถในน้ำเลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวให้คุณชลิตให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมนิดนึงครับ
เราก็เป็นคนไทยเหมือนกันถ้ายังไง ใครสามารถช่วยเหลือได้ก็ก็ให้ช่วยเหลือเต็มที่เพราะเราก็ เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับ
ผมทราบข่าวมาว่าที่นี่เนี่ยจะมีจัดมหกรรมรถหรู
ครับสำหรับงาน CarMax Auto Expo สองพันสิบเอ็ด เนี่ยนะครับธีมของงานเนี่ย not just a car show แต่ it's expo นะฮะ ซึ่งเราก็ได้เตรียมรถหรูนำเข้าทุกรุ่นทุกแบรนด์มากกว่า สองร้อย คัน ผมตั้งใจจัดงานนี้เพื่อเป็นการลดท้ายปี แทนคำขอบคุณลูกค้า CarMax ที่ให้ความสนับสนุนทางบริษัทด้วยดีตลอดปี ห้าสี่ งานจะเริ่มวันที่ สองถึง สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ
สิบวันเต็มๆเลย
สิบวันเต็มๆครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชลิตสิทธิเดชชาญชัยนะครับผมกรรมการผู้จัดการบริหารบริษัท CarMax พระรามเก้าจำกัดครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ